สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยไทยหลัก10หน่วยบน ที่ผม คำนวณมาแล้ว ยกสูตรนี้มาให้ดู สูตรมีอยู่ว่า หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก6คงที่ จะได้เลขหลัก10หลักหน่วยก็5บวก0ก็นับไป2ตัว เอามาดูกันเลย ยกมาตั้งแต่งวด8 6 5 6 3 5บวก3ได้เลข8 8บวก6ได้14ก็ใส่เลข4เลข4เลข5เลข5นะครับ โอ้เขียนยังไปเขียนเลข8หลักหน่วย5ก็ยกมาเลยก็ได้5บวก0ยก5มาเลย5 6งวดต่อมาออก3 5 6 3 1 5 6สูตรนี้คือสูตรตรงๆนะครับ ต่อไป6บวก1ได้เลข7 7บวก6ได้13ก็ใส่เลข3 3 4 6ก็ยกมาเลย6 7งวดต่อมาออก6 4 6 5 8 4 6 4 6 4 6บนตรงๆเลยนะครับ ต่อไป6บวก8ได้14ลงท้ายเลข4 4บวก6ก็ได้10ใส่เลข0 0แล้วก็1 6ก็ยกมาเลย6 7 จับชุดบนตรง 06 07 06 07 16 17 16 17 บนตรงนะครับ นี่คือหลักร้อย หลักร้อยลองทำดู เมื่อกี้สูตรมีอยู่ว่า100บวก10บนบวก8คือหลักนี้100บวก10บน แล้วก็บวก8คงที่8บวก6ก็ได้14 4บวก8ก็ได้12ก็ใส่เลข2เลข3เข้าที่เลข3นะครับ ต่อไป3บวก5บวก8 3บวก5ได้เลข8 8บวก8ได้16ก็ใส่เลข6เลข7มาที่เลข6ต่อไป6บวก4ได้10ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ได้เลข8 8และ9คาดว่าเลข8และเลข9นี่แหละจะมาหลักร้อย แล้วก็เอามาใส่ เอามาเสียบเลยนะครับ8 9ถ้าจะซื้อก็806หรือว่า906แบบนี้ เสียบเลย8 9 8 9ถ้าชอบนี่ก็807 907แบบนี้เอาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ